เรื่อง สังกิจจชาดก เที่ยวชมนรกกับสังกิจจฤาษี เพราะเหตุนั้นบุคคล ไม่ควรระรานท่านที่เป็นคนดี ผู้สำรวม มีตบะธรรม ซึ่งเป็นดังอสรพิษมีฤทธิ์ร้ายแรง ที่โกรธแล้วหลีกเลี่ยงได้ยาก พระเจ้า อัจชุนะ ทรงเป็นใหญ่ ในแคว้นเกตกะ มีพระกายกำยำ ทรงเป็นนายขมังธนูผู้ยิ่งใหญ่ มีพระหัตถ์ตั้งพัน ก็หายสาบสูญไป เพราะประทุษร้ายพระฤาษีโคตมโคต พระเจ้าทันดกี ได้เอาธุลีโปรยใส่กีสวัชฤาษี ผู้ไม่มีโทษ พระราชานั้น ก็ถึงแล้วซึ่งความพินาศ ดุจต้นตาลขาดแล้วจากรากฉะนั้น พระเจ้าเมชะ คิดประทุษร้าย ต่อท่านมาตังคะฤาษี ผู้เรืองยศ รัฐมณฑลของพระเจ้าเมชะ พร้อมทั้งบริษัทของพระองค์ก็สูญสิ้นไป ในครั้งนั้น ชาวเมืองอันทกะ เวนทยะระรานกันหทีปายนะฤาษี ที่ช่วยกันเอาไม้พลองรุมตีจนตาย ก็ไปเกิดในยมสาธนนรก ส่วนพระเจ้าเจตยราชนี้ ได้ประทุษร้ายกปิละดาบส แต่ก่อนเคยเหาะเหินเดินอากาศได้ ภายหลังเสื่อมฤทธิ์ ถูกแผ่นดินสู่ถึงมรณกาล เพราะเหตุนั้นแหลบัณฑิตทั้งหลาย จึงไม่ควรสรรเสริญการถึงความลำเอียงเพราะความชอบเป็นต้น บุคคลไม่ควรเป็นผู้มีจิตคิดประทุษร้าย พึงกล่าววาจาอันประกอบด้วยสัจจะ ถ้าว่านรชนผู้ใด มีใจประทุษร้าย เพ่งเล็งท่านผู้รู้ ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ นรชนผู้นั้น ก็ต้องไปสู่นรกเบื้องต่ำชนเหล่าใด พยายามกล่าววาจาหยาบคาย ด่าว่าบุคคลผู้เจริญทั้งหลาย ชนเหล่านั้น จะไม่มีที่พึ่งไม่มีทายาท เป็นเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคน อันหนึ่ง ผู้ใดฆ่าบรรพชิต ผู้ทำกิจเสร็จแล้ว คือผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้นั้นจะต้องหมกไหมอยู่ในกาลสุตตนรกตลอดกาลนาน อันหนึ่ง พระราชาองค์ใด ไม่ตั้งอยู่ในธรรม มีอคติ เที่ยวกำจัดชาวแว่นแคว้น ทำชาวบ้านให้เดือดร้อน สิ้นพระชนไปแล้วจะต้องหมกไหม้ในตาปนะนรก ในโลกหน้า และพระราชาพระองค์นั้น จะต้องหมกไหม้อยู่ตลอดแสนปีทิพย์ จะถูกกลุ่มเปลวเพลิงห้อมล้อม เสวยทุกขเวทนา เปลวไฟ มีรัศมีซ่านออกจากกายของสัตว์นั้น กายทั้งปวงพร้อมทั้งขนและเล็บทั้งหลายของสัตว์ผู้มีไฟเป็นอาหารจะลุกโชนเป็นอันเดียวกัน สัตว์นรก มีตัวถูกไฟไหม้ทั้งข้างในทั้งข้างนอกอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้อันทุกข์เบียดเบียนร้องไห้คร่ำครวญอยู่ เหมือนช้างถูกสับด้วยตะขอฉะนั้น ผู้ใดเป็นคนต่ำช้า ฆ่าบิดาเพราะความโลภหรือเพราะความโกรธ ผู้นั้นต้องหมกไหม้อยู่ในกาละสุตตนรกตลอดกาลนาน บุคคลผู้ฆ่าบิดาเช่นนั้น ต้องหมกไหม้อยู่ในโลหะกุมภีนรก นายนิรยบาลทั้งหลายเอาหอกแทงสัตว์นรกนั้น ผู้ถูกไฟไหม้อยู่ จนไม่มีหนังทำให้ตาบอด ให้กินปัสสาวะอุจจาระเป็นอาหาร แล้วกดสัตว์นรกเช่นนั้นให้จมลงในน้ำแสบ นายนิรยบาลทั้งหลาย บังคับให้สัตว์นรกกินน้ำอุจจาระที่ร้อนจนเดือดพล่าน และก้อนเหล็กแดง ที่มีไฟลุกโชนอยู่ ถือเอาผานที่ยาว และร้อนอยู่ตลอดราตรีนั้นงัดปากให้อ้า แล้วเอาเชือกผูกไว้ ยัดก้อนเหล็กแดงเข้าไปในปาก ฝูงสุนัขแดง ฝูงสุนัขด่าง ฝูงแร้งฝูงกา และฝูงนกตะกลุ่ม พากันรุมจิกกัดสัตว์นรกผู้กำลังดิ้นรน ทุรนทุราย แบ่งกันกินเป็นอาหารพร้อมทั้งเลือด สัตว์นรกผู้ฆ่าบิดานั้น มีร่างกายแตกปริไปทั่ว เหมือนต้นตาลที่ถูกไฟไหม้ นายนิรยบาลทั้งหลาย จะไล่ทุบตีสัตว์นรกผู้ฆ่าบิดานั้น จริงอยู่นายนิรยบาลเหล่านั้นมีความยินดีสนุกสนาน แต่พวกสัตว์นรกเหล่านั้นต้องได้รับทุกข์ทรมาน คนที่ฆ่าบิดาทุกจำพวกในโลกนี้ ต้องตกอยู่ในนรกเช่นนั้น อันหนึ่ง บุตรผู้ฆ่ามารดาตายจากโลกนี้ไปแล้ว เข้าถึงที่อยู่ของพญายม ต้องเสวยทุกข์อย่างร้ายแรง ด้วยผลกรรมของตน แน่นิรยาบาลทั้งหลาย ที่มีพละกำลังอย่างยิ่ง จะใช้ขนหางสัตว์ที่เป็นลวดเหล็กแดง มัด บีบคั้นสัตว์นรก ที่ฆ่ามารดาผู้ให้กำเนิดอยู่เสมอเสมอ บังคับให้สัตว์นรกนั้น ผู้ฆ่ามารดา ดื่มเลือด ที่มีอยู่ในตน ที่ไหลออกจากร่างกายของตน ซึ่งร้อนปานประหนึ่งน้ำทองแดง ที่ละลายคว้างบนแผ่นดิน สัตว์นรกนั้นลงสู่ห้วงน้ำ ที่คล้ายน้ำหนองน้ำเลือด มีโคลนตม คูดอันน่าเกลียด มีกลิ่นเหม็นเน่าดุจซากศพแล้วยืนอยู่ หมู่หนอนในห้วงน้ำนั้น มีกายใหญ่มีปากเป็นเหล็กแหลมเจาะผิวหนังชอนชัยไปในเนื้อและเลือด กัดกินสัตว์นรกนั้น ก็สัตว์นรกนั้นตกถึงนรกแล้ว ก็จมลงไปประมาณหนึ่งร้อยช่วงคน ซากศพเน่าเหม็นฟุ้งไปตลอดหนึ่งร้อยโยชน์ ตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ จริงอยู่แม้คนที่มีดวงตา ดวงตาทั้งสองก็จะเสื่อมได้เพราะกลิ่นนั้น ขอถวายพระพรพระเจ้าพรหมทัต คนผู้ฆ่ามารดาย่อมได้รับความทุกข์เช่นนั้นแหละ พวกผู้หญิง ที่รีดลูกทั้งหลาย จะต้องย่างเหยียบนรก ที่เป็นคมมีดโกนอันคมกริบ ที่น่ากลัวแล้วตกไปในแม่น้ำเวตรณี ที่ข้ามได้โดยยาก ต้นงิ้วทั้งหลายล้วนแต่เป็นเหล็ก มีหนามยาวสิบหกนิ้ว มีกิ่งห้อยย้อยปกคลุมแม่น้ำเวตรณี ที่ข้ามได้โดยยากทั้งสองฝั่ง สัตว์นรกเหล่านั้น มีตัวสูงใหญ่ มีเปลวไฟ มีไฟเกิดแต่กายนั้น แผดเผา มีเปลวไฟพวยพุ่ง สูงขึ้นไปประมาณโยชน์หนึ่ง เหมือนกองไฟที่เห็นได้แต่ไกลฉะนั้น หญิงผู้ประพฤตินอกใจสามีก็ดี ชายผู้คบชู้กับภรรยาคนอื่นก็ดี พวกเขาเหล่านั้นต้องตกอยู่ในนรกอันเร่าร้อน มีหนามแหลมคม สัตว์นรกเหล่านั้น ถูกนายนิรยาบาลทิ่มแทงด้วยอาวุธ กลับเอาศีรษะลงตกลงมานอนอยู่ ถูกทิ่มแทงด้วยเหลาเป็นอันมาก ตื่นอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อ ครั้นพอรุ่งสว่าง นายนิรยาบาลก็เอาสัตว์นรกนั้นซัดเข้าไป ในโลหะกุมพีนรกอันใหญ่ เปรียบดังภูเขา มีน้ำร้อนเหมือนไฟ บุคคลผู้ทุศีล ถูกโมหะครอบงำย่อมเสวยกรรมของตนหมกไหมอยู่ ที่ตนกระทำชั่วไว้แล้วในปางก่อน ตลอดวันตลอดคืนอย่างนี้ อันหนึ่ง ภริยาใดที่เขาช่วยมาด้วยทรัพย์ ย่อมดูหมิ่นสามี หรือ แม่ผัวพ่อผัว หรือแม่พี่ชายพี่สาวของสามี นายนิรยาบาลทั้งหลาย ก็จะเอาเบ็ดเกี่ยวปลายลิ้นของเธอ ดึงออกมาพร้อมกับสายเบ็ด เธอเห็นลิ้นของตนยาวประมาณหนึ่งวาเต็มไปด้วยหนอน ไม่อาจจะบอกใครให้ทราบได้ จึงตายไปหมกไหม้อยู่ในตาปนะนรก พวกคนฆ่าแกะฆ่าสุกร จับปลาดักสัตว์ พวกโจร พวกคนฆ่าวัว พวกนายพราน และพวกที่กล่าวอ้างความผิดว่าเป็นความถูก พวกเขา จะถูกนายนิรยาบาลทั้งหลายเข่นฆ่าด้วยหอก ด้วยค้อนเหล็กด้วยดาบด้วยลูกศร และศีรษะจะปักดิ่งลงไปยังแม่น้ำที่แสบ เป็นน้ำกรด ส่วนคนผู้ตัดสินคดีไม่เป็นธรรม จะถูกพวกนายนิรยาบาลทุบตีด้วยค้อนเหล็ก ทุกเย็นทุกเช้า ต่อแต่นั้น ย่อมกินอาเจียนของสัตว์นรกเหล่าอื่นที่คายออกมา มีอัตภาพเป็นทุกข์ตลอดเวลา ฝูงกาฝูงสุนัขจิ้งจอก ฝูงแร้ง และฝูงกาป่าปากเหล็ก ก็พากันรุมจิกกัดกินสัตว์นรกผู้กระทำกรรมหยาบช้า ดิ้นรนอยู่ ชนเหล่าใดเป็นอสัตตบุรุษใช้ธุลีฉาบปกปิดร่างกาย ฆ่าเนื้อด้วยเนื้อต่อ หรือฆ่านกด้วยนกต่อ ชนเหล่านั้นต้องไปตกอุสธนรก สัตตบุรุษทั้งหลาย ย่อมไปสู่เทวโลกเบื้องบน เพราะกรรมที่ตนประพฤติดีแล้วในโลกนี้ ขอเชิญพระองค์ทอดพระเนตรผลกรรม ที่บุคคลประพฤติดีแล้ว เทพเจ้าทั้งหลายพร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมมีอยู่ ดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นอธิบดีแห่งรัฐ เพราะเหตุนั้น อาตมาภาพ ขอทูลมหาบพิตร ขอมหาบพิตรจงประพฤติธรรม ดูก่อนมหาบพิตร เชิญพระองค์ประพฤติธรรมเหมือนอย่างธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ไม่พึงเดือดร้อนในภายหลัง ฉะนั้น